ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับจากนี้ไปก็คือการมาทำงานในส่วนของงานทะเบียนนะฮะในเรื่องหัวข้อ การนำนักเรียนเข้าห้องเรียนในแต่ละห้องในแต่ละปีการศึกษานะครับดังนั้นในส่วนของโครงสร้างหลักของในส่วนของงานทะเบียนก็คือ1จะมีโครงสร้างก็คือฐานข้อมูลกลางนะฮะ ฐานข้อมูลกลางของโรงเรียน พอฐานข้อมูลกลางของโรงเรียนเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการแยกเอารายชื่อนักเรียนนั้นไปลงในแต่ละห้องนะครับในแต่ละห้องนั่นแสดงว่า ในแต่ละห้องจะครอบด้วยแต่ละเทอมแต่ละปีนะครับนั่นแสดงว่าต้องมีการจัดการนักเรียนทุกเทอมทุกปี นะครับณวันนี้นะเราได้เอานักเรียนเข้าไปในฐานข้อมูลกลางเรียบร้อยแล้วอาจารย์ลงมาที่หน้าจอนะครับไปที่งานทะเบียน พอมาที่งานทะเบียนอาจารย์มาที่เมนู 2.2 นะครับ ตรงนี้มันจะแสดงว่าวันนี้มีนักเรียนเข้ามาในฐานข้อมูลกลางแล้วนะครับโดยรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้นะฮะแต่ก็ยังไม่เข้าห้อง ยังไม่ได้จัดการอะไรเข้าห้องเลยนะครับ ดังนั้น เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการจัดการนักเรียนเข้าห้อง นะครับ ตอนนี้เราสมมตินักเรียนขึ้นมา3คนนะครับซึ่งในเบื้องต้นนั้นอาจจะมีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะมาก อาจจะนำเข้าทุกรุ่นเลยนั้นเวลาที่จะคัดกรองหรือจัดการอาจารย์ก็มาเลือกรุ่นนะครับเลือกรุ่นแล้วก็คัดเป็นรุ่นๆแล้วก็มาจัดการการนำเข้าห้องเป็นรุ่นๆคราวนี้เรามาลองรู้วิธีการนำเข้าเด็กนักเรียนทีละคนกันก่อน นะครับมันจะมี2อย่างคือนำเข้าทีละคนกับนำเข้าทีละหลายๆคน นะครับ วิธีการครับก็คือ กด คลิก ตรงจุดนี้นะครับ อาจารย์สังเกตว่านี่คือ จุด check box นะครับการถ้าเกิดเช็คตรงนี้มาถึงทั้งหมดแต่ถ้าเช็คแค่บางรายการก็คือเลือกรายการนั้นๆนะฮะ กดแก้ไขนะครับ กดแก้ไขจากนั้นสังเกตว่าข้อมูลนั้นมีพร้อมแล้วนะครับส่วนมีคำว่ารหัสผู้ปกครองนั้น ในความหมายก็คือ เด็กนักเรียนกับผู้ปกครองสามารถตรวจสอบผลการเรียนผ่านออนไลน์ได้นะครับ user คือบาร์โค้ด13 หลัก ส่วนรหัสผ่านของนักเรียนคือเบอร์นี้แล้วก็ของผู้ปกครองเบื้องต้นเราก็กำหนดให้เป็นเบอร์นี้เลยก็ได้นะครับจะได้เหมือนกัน ใส่ชื่อเล่นของเด็กนักเรียนไปเลขประจำตัวเพศนะตรวจข้อมูลอาจารย์ก็เลือกห้องเลยครับ ก็ให้เด็กเรียนไปอยู่ห้อง ประถมปีที่ 1/1 ถ้ามีรูปนักเรียนก็อัปโหลดขึ้นเลยนะครับเสร็จแล้วก็กดบันทึก พอกดบันทึกเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับอาจารย์จะเห็นว่าเด็กนักเรียนคนนี้ได้เข้าสู่ห้องเรียนเรียบร้อยแล้ว นะครับอยู่ห้องนี้แหละ อาจารย์ก็มาทำข้อมูลของเด็กนักเรียนห้องต่อไปนะครับกดแก้ไข ก็เลือกห้องอัพไป 1/2 นะครับ ใส่ข้อมูลให้ครบนะครับ กดบันทึก สองคนนี้เข้าห้องแล้วนะครับอีกคนหนึ่ง นี่คือจัดการนักเรียนเข้าห้อง นะครับ ในแต่ละห้อง3คนคนละ1ห้องนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึก โอเคถ้าสมมุติว่าจัดการนักเรียนเรียบร้อยแล้วเกิดมีการผิดพลาดเด็กเข้าห้องผิดอาจารย์ก็กลับมากดแก้ไข นะครับ แล้วก็ย้ายห้องให้เด็กใหม่ได้ นะครับก็จะกลายเป็นเด็ก2คนที่อยู่ห้องเดียวกัน นะครับ กดแก้ไข แล้วก็ย้ายห้องทั้งหมดอยู่ห้องเดียวกันหมดเลย นะครับ นี่วิธีการนำเข้านักเรียนแล้วก็วิธีการจัดการนักเรียนย้ายห้องนักเรียนในแต่ละคน นะครับ โอเคครับทุกคนอยู่ในห้องเดียวกันแสดงว่าห้องป.1/1 นะครับมีเด็กเรียน3คน นะครับนี่คือขั้นตอนนักเรียน ในการเพิ่มแล้วก็ในการย้ายนักเรียน ลงในห้องนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้